คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวรถนะครับ เราเริ่มจากการสตาร์ทเลยก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็น manual นะครับ ถือว่าการอธิบายการใช้งาน ถือว่าเป็น manual ในการใช้รถไปในตัวนะครับ อันดับแรกเริ่มจากการสตาร์ทเลยนะครับ การสตาร์ทรถยนต์ก่อนนะครับ การสตาร์ทรถยนต์ของเราเนี่ย คันนี้เป็นคัน 19.5 แรงเบนซินนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับท่านคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าตอนเช้าๆนี่คือ ถ้าเครื่องเย็นๆนะครับ เราควรจะดึงน้ำมันตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อกวนน้ำมันให้มันขึ้นไปนะครับ กวนน้ำมันให้มันให้ อ่างจากอ่างข้างล่างขึ้นไปเลี้ยงแหวนลูกสูบต่างๆนะครับ รถเรานี้ สตาร์ทด้วย2ระบบนะครับ ก็คือ ดึงสตาร์ทก็ได้นะครับใช้สวิตช์สตาร์ทก็ได้นะครับแต่ อันดับแรกผมจะ พามาดูเรื่องของการดึงสตาร์ทนะครับ ซึ่งก็ดึงได้เบาๆมากครับไม่หนักครับ ถ้าตอนเช้าๆเราต้องเปิดโช้คด้วยนะครับ เปิดโช้คนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์มาที่ on นะครับ ปิดสวิตช์มาที่ on นะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยครับ พอเราดึงสตาร์ทเสร็จเราต้องรีบเราก็ต้องปิดนี่กลับไปนะครับ เราต้องปิดโช้คกลับนะครับนะครับ นี่ก็คือสตาร์ทติดง่ายๆเลยครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยครับ ส่วนเวลาเราจะดับเราก็แค่มา ปิดสวิตช์จาก on ไป off นะครับ นี่ก็คือดับเครื่องครับ อธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชัน การใช้งานสวิตช์สตาร์ทนะครับ เราใช้งานสวิตช์สตาร์ทก็คือเราบิดไปที่ on นะครับ บิดไปที่ on นะครับ แล้วก็ถ้าตอนเช้าเราก็ดึงโช้คกลับมานะครับ ดึงโช้คคือตัวสีขาวเนี่ยครับ ดึงโช้คกลับมาแล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ แล้วก็สตาร์ทติดก็ดึงโช้คดันโช้คกลับนะครับ ครับ นี่คือ ส่วนเราจะดับเครื่องเราก็แค่บิดสวิตช์ไปที่ off ครับ โอเคครับ ครับ คลิปนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับคันเร่งนะครับ ระบบคันเร่งของเรามีสองระบบนะครับ หลักๆก็คือตัวหลักของมันก็คือ คันเร่งที่เป็น step นะครับ นะครับ มันจะมีเลข1ถึงเลข7นะครับ เลข1ของเราคือเร่งสุดนะครับ เลข1ของเราคือเร่งสุดนะครับ มัน7 speed นะครับ เร่งสุดนะครับ มันเป็น step มันจะมีแก๊กล็อกๆอยู่นะครับ เลข7นี่คือ slow นะ slow เครื่องนะครับ อีกอย่างก็คือตัวนี้คือคันเร่งแบบ ATV ไว้เติมได้นะครับ เติมได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะสตาร์ทแล้วก็ลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ เริ่มจาก slow นะครับ โอเค ต้องดึงโช้คหน่อยนะครับ อันนี้เลข7นะครับ มันจะเป็นแก๊กนะครับมันจะอยู่ง่ามมือเราพอดีนะครับ เลข4ก็คือกลางๆครับ เลข4เลข5นี่คือกลางๆนะครับ ถ้ามันอยู่กลางๆอย่างเงี้ยเราทำงานไปหรือว่าเราวิ่งไปเนี่ย เราเติมคันเร่งได้ที่ตัวนี้นะครับ ถ้า slow ก็มาที่เลข7นะครับ โอเคนะครับ ระดับเครื่องก็ดับที่เดิมครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมา แนะนำเกียร์แล้วก็ระบบเดินหน้าถอยหลังนะครับ รถเรามีทั้งหมด3เกียร์นะครับ3เกียร์นะครับนี่คือเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์ถอยหลังนะครับ แต่เวลาเราทำงานเราจะอยู่ที่เกียร์1นะครับเราทำงานเราอยู่ที่เกียร์1นะครับ แล้วก็เหยียบเดินหน้าถอยหลังได้นี่คือฟังก์ชันเดินนี่คือเหยียบเดินหน้านะครับใช้มือก่อนนะครับนี่เดินหน้านะครับนี่ถอยหลังนะครับนี่เดินหน้านะครับนี่ถอยหลังนะครับเวลาใช้งานเราก็อยู่อย่างนี้ครับ เดินหน้าก็เราก็คันเร่งเหยียบหนักก็แรงนะครับเหยียบผ่อนนิดนึงก็เบานะครับ แต่คันเร่งเราไม่ต้องเร่งเพิ่มนะครับคันเร่งไม่ต้องเร่งเพิ่มคันเร่งอยู่คงที่นะครับอยู่ตรงไหนก็อยู่ เราต้องการรอบ เราตัดอยู่ประมาณไหนแล้วก็อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าเรามาเติมที่เท้าเอานะครับอยากให้เร็วก็กดแรงนิดนึงอยากให้เบาก็เดินช้าเดินเร็วได้นะครับนี่คือถอยหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับเกียร์เลยนะครับเกียร์เวลาทำงานอยู่ที่เกียร์หนึ่งนะครับเวลาทำงานอยู่ที่เกียร์หนึ่งเราไม่ต้องยุ่งกับเกียร์เลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมจะเข้าเกียร์เลยนะครับเข้าที่เกียร์หนึ่งเข้าเกียร์หนึ่งเอาโอเคอยู่เกียร์ว่างนะครับแล้วสตาร์ทรถนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเดี๋ยว อันนี้ผมอยู่เกียร์ว่างนะครับอยู่เกียร์ว่าง นี่เดินหน้านะครับ นี่ถอยหลังครับ นี่เดินหน้า ถอยหลังนะครับ ที่เกียร์ว่างเหยียบได้นะครับต่อไปผมจะให้เกียร์ผมจะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เหยียบเดินหน้านะครับให้รถจะไหลนะครับเดินหน้านะครับ นี่เดินหน้านะครับ นี่เดินหน้านะครับ เดินหน้านะครับ เหยียบถอยหลังครับ เหยียบเร็วไปเร็วครับ ถอยหลังครับ เดินหน้าครับ แต่ตอนเปลี่ยนจากเดินหน้าจากเดินหน้าไปถอยหลังจะมีเสียงต้นของรอบนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราเหยียบแช่แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ครับ เดินหน้าที่ถอยหลังนะครับ โอเคครับ ผมจะมาอธิบาย การเปิดปิดใบตัดด้านหน้านะครับใบตัดด้านหน้าจะถูก จะเปิดปิดใบตัดสั่งใบตัดด้วยคันโยกตัวนี้นะครับคันโยกตัวนี้เป็นคันโยก อันนี้คือปลดใบตัดนะครับใบตัดจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือ เปิดใบตัดให้ใบตัดทำงานนะครับถ้าเกิดมีเสียงผิดปกติอะไรนะครับอันดับแรกของเราเราต้องรีบปลดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับชุดหัวตัดนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูแล้วเปิดใบตัดให้ดูนะครับ แล้วก่อนอื่นผมขอยกถาดตัดก่อนนะครับแล้วก็ล็อกไว้ได้ครับ นะครับโอเคเพื่อหินเพื่อเศษหินข้างล่างจะไม่กระเด็นไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถแล้วก็เดี๋ยวเปิดใบตัดให้ดูนะครับ แล้วทุกครั้งก่อนที่จะสตาร์ทรถเราต้อง ปิดใบตัดไว้นะครับไม่งั้นรถมันจะหนักเครื่องมันจะหนักเครื่องนะครับโอเคสตาร์ทรถครับ แล้วก็เร่งเครื่องนิดนึงนะครับถ้าต้องเร่งเครื่องขึ้นไปสักนิดนึงประมาณ2แก๊กนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดใบตัดเนี่ยมันจะเหมือนมันมี load เข้ามานะครับแล้วเครื่องดับได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดแล้วนะครับ สังเกตนะครับสายพานเราจะหมุนนะครับ เริ่มหมุนครับ นะครับ นี่คือเปิดใบตัดครับ พอเราปิดแล้วก็ สายพานก็จะหยุดนะครับหัวตัดก็จะหยุดนะครับ พอเปิดแล้วก็ ค่อยๆเปิดนะครับ ถ้าเราไปตัดชนหินชนเศษไม้ตอไม้เราต้องรีบปิดอย่างนี้นะครับหรือว่า เพื่อ save เจอถุงปุ๋ยเจอลวด เข้าข้างในแล้วก็ต้องรีบนะครับ หรือว่าเจออะไรผิดปกติแล้วก็ต้องรีบกดสายพานนะครับ ถ้าเจออะไรเนี่ยอันนี้ต้องมือต้องเร็วเลยนะครับมือต้องเร็วแล้วก็กดปึ๊บ สายพานแล้วก็หยุด โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบาย อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ได้ใช้แน่นอนแล้วก็มีประโยชน์กับการใช้งานรถตัดหญ้ามากเลยนะครับ ก็คือฟังก์ชันการเหยียบยกนะครับ คือ เราจะมีตะขอนะครับตะขออยู่ตรงนี้นะครับตะขอไปล็อกถาดตัดนะครับล็อกถาดตัด เราจะมี2 step นะครับ step แรกก็คือ อยู่ที่ประมาณความถ้าล็อกเขต step แรกนะครับนี่คือ step แรก นี่ step แรกนี้อยู่ประมาณ ใบตัดตัดได้ประมาณ7เซนนะครับ7เซนความสูงของใบตัดนะครับ จากพื้นนะครับ ล็อกที่2ใบตัดอยู่ประมาณ 13-15 เซนนะครับ ใบตัดตัดได้ 13-15 เซนนี่คือเป็นการล็อกนะครับล็อกถาดตัดนะครับล็อกถาดตัดเราจะไม่ต้องเหยียบนะครับ เราล็อกถาดตัดเราไม่ต้องเหยียบนะครับ อันนี้คือเราล็อกโดยที่เราไม่ต้องเหยียบยกนะครับ ล็อกโดยต้องเหยียบยกนะครับ เวลาทำงานเราถ้าเราตัดหญ้าสูงไอ้ฟังตัวเนี้ยจะใช้กรณีที่ เราตัดหญ้าสูงๆเปิดตัดอะไรก่อนนะครับ หรือวิ่งลงหลังถนนนะครับ แล้วก็ service ใบตัดนะครับ เราก้ม service ใบตัดเจียใบตัดเอา อะไรติดใบตัดมีลวดมีอะไรเข้าไปพันไปอะไรเนี่ยเราก็ยกค้างไว้ได้โดยที่ไม่มีอันตรายนะครับ ไม่มีอันตรายนะครับนี่ครับ ก็คือหนึ่งก็คือวิ่งไปหลังถนนนะครับได้นะครับโดยใช้ยก step ที่2ครับ2ก็คือไว้ service ใบตัดนะครับ3ไว้ตัดเปิดหน้า สูงๆก่อนบางทีเราไม่ชินพื้นที่นะครับ บางทีเราไม่ชินพื้นที่เรากลัวมีหินมีหัวตออะไรเนี่ยเราเปิดหน้าสูงๆได้นะครับ นี่คือฟังก์ชันล็อก2 step นะครับ โอเค ที่เราจะมาดูฟังก์ชันเหยียบยกนะครับ หลังจากที่มันสามารถล็อกได้ทีนี้มันก็สามารถไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ ก็คือเราใช้ฟังก์ชันเหยียบยกได้นะครับ คือเราต้อง กำมาตรงนี้นะครับกำตรงนี้ อันนี้คือกำเรากำได้เลยนะครับ ไม่ต้องเรากำสมมติเรากำคาไว้เนี่ยตะขอนะครับตะขอด้านหน้านะครับตะขอด้านหน้านะครับ ดูตรงขาด้านตะขอด้านหน้านะครับ มันจะลอยยกขึ้นมันจะไม่ติดนะครับ มันจะไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็เหยียบยกได้นะครับ เราเหยียบยกได้นะครับ อันนี้คือเหมือนเรากำไว้นะครับ นี่มือเรากำไว้ตลอดนะครับ แล้วเราก็เหยียบยกได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องอยากกำตลอดเราจะมีตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับ มาดูครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ตัวล็อกเนี่ย ถ้าเราไม่อยากกำตลอดนะครับ นี่ไม่ต้องกำแล้วก็เหยียบยกได้นะครับ แล้วก็เหยียบยกได้ นะครับ นี่คือไม่ต้องกำตลอดนะครับ อันนี้คือตะขอด้านหน้านะครับ ตะขอด้านหน้ามันจะไม่ยกนะครับ ดูที่ตะขอครับ ถ่ายไปที่ตะขอครับ ตะขอด้านหน้านี่ครับ ตะขอด้านหน้าครับ นะครับ มันจะไม่ล็อกเกี่ยวถาดตัดนะครับ เราก็สามารถเหยียบยกได้จะเป็นอิสระนะครับ เป็นอิสระ แต่ถ้าเราต้องการให้ตะขอมันล็อก เราแค่ปลดตัวนี้นะครับ เราแค่ปลดตัวนี้ แล้วเราก็เหยียบ แก๊กแรก นี่แก๊กสองนะครับ นี่แก๊กแรกนะครับ อันนี้มันใช้ฟังก์ชันการล็อกนะครับ นี่คือการล็อก นี่คือการล็อกนะครับ นี่ล็อกสองแล้วก็กดแล้วกำนิดนึงนะครับ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วอยู่แก๊กข้อสองนะครับ เราขับไปอย่างนี้ไม่หล่นนะครับ ถ้าเราต้องการเหยียบยกนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันสามารถเหยียบยกได้เราก็เหยียบนิดนึงแล้วก็กำนะครับ หรือถ้าเราแบบว่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็กำไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้ากลัวเหยียบเวลากลัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็กำไว้ตลอดก็ได้นะครับ หรือถ้าเราคิดว่าเราไม่ใช้ตัวล็อกแล้ว เราจะใช้การเหยียบยกตลอดแล้วก็ ล็อกที่มือตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกไว้ เราก็ใช้เหยียบยกได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ถ้าเราตัดหญ้าที่เป็นพื้นเรียบนะครับ สกีมันจะไปของมันเองนะครับ สกีกับล้อลูกกลิ้งหน้าครับ สกีกับล้อลูกกลิ้งหน้าเนี่ย มันจะลูดไปกับดินเองนะครับ มันจะปรับระดับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าที่พื้นที่เรียบจริงๆอ่ะตัวนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ถ้าพื้นที่เรียบจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนักด้วยนะครับ ความหนักเบาเราสามารถตั้งที่สปริงได้นะครับ ความหนักเบา เราสามารถตั้งความหนักเบาของถาดตัวนี้เราสามารถตั้งที่สปริงได้นะครับ โอเคครับ